สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องชัยลําเพลิน OFFICIAL ครับ บรรยากาศช่วง 3 โมง 40 นาทีนะครับ พี่น้องครับ เบิ่งสภาพแดด แดดคักแดดแน่นะครับ นี่ครับ เวทีเสร็จหมดแล้วครับ เหลือติดไฟ เหลือติดไฟนะครับ โอ้ย แดดคัก ร้อนมาก โอ้ พูดครับพี่น้องครับ แดดร้อนสุดๆ เลยครับ ป๊าด ร่มไหม เออ ร่มแดดไหม โอ้โห โอ้โห
มื้อเช้ายังคักกว่านี้ พอมื้อเช้า 10 โมงก็ โอ้ย ร้อน
เฟซพ่อเข้าไม่ได้เลย
เข้าได้พ่อ พ่อ มันบอกว่าเฟซหมดอายุแต่ไม่ได้กด
โอ้ จักสิถ่ายหยังให้พี่น้องเบิ่ง อันนั้นโรงเรียนแล้วมั้งเนี่ย
ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ฮ้อนจนปวดหัวพี่น้อง เวทีเสร็จหมดแล้วนะครับ เหลือติดไฟนะครับ
ตั้งจอก็ติดไฟพอ
ฮ้อนคักเนาะ ฮะ เอาเลย ร้อนมาก แดดสุดๆ แฮ่งค่ำแฮ่งแดดเนาะ แดดคักเนาะ ฮ้อน ฮ้อน
เห็นในคลิปว่ารอ เห็นตัวจริงก็
ครับ ขอบคุณครับ
กานต์ชัย OFFICIAL
ฮ้อน ฮ้อน มันแดด คนหลายมื้อแลง
ครับผม
พู้นครับหม้องปูสาดครับ เรามาเจอดาราสาวนะครับ
นะ
สวัสดีดารา
สวัสดีค่ะ
ดาราทานข้าวกับอะไรครับดารา
ก๋วยเตี๋ยวอ่ะโรงทานตั้งแต่กลางวัน
ข้อยกินสี่สามถ้วยมื้อเช้า
นี่แซ่บๆอันเอามาแล้วโรงงานก่อนก็เลยเอาไว้
เตี๋ยวโรงทาน อ๋อ
ก็เลยมากินต่อ
อ๋อ ร้อนไหมวันนี้
ร้อนมาก
หมดแล้วแล้วแม่นบ่นี่
กะรอตั้ง15กะได้พักเพราะว่ามื้อนี้เฮ็ดตะเวน
อ๋อ อ๋อ ประชุมเด้อมื้อนี้ประชุม
แม่นประชุม วันนี้ไม่ไกลก็เลยเสร็จตะวัน
พรุ่งนี้ก็ประมาณ80โลไม่ไกล
ดีไม่ไกลแค่นี้ไม่ไกล
พรุ่งนี้ก็ อำเภออะไรนะ มหาชนะชัย วันต่อไปก็ยโสก็ไม่ไกล
ใช่
แล้วก็วันต่อไปก็นู่น
ประมาณ200โลก็บ่มีปัญหาเพราะว่าเราชินแล้ว
เนาะ อืม
ชิน เนี่ย
ถ่ายคลิปแล้วบ่มื้อนี้
มื้อนี้บ้านทายมันร้อน
ฝากช่องยาย
ฝากช่องเจ๊โฮมด้วยนะจ้า
เจ๊โฮมลำเพลิน OFFICIAL ตอนนี้คนติดตามเท่าใดล่ะ
ก็ประมาณ50,000 55,000
50,000แล้ว ป๊า
อืม
ด
จิ๊บจิ๊บชิดหางแถงแถวหมู่ด้วยนี่ หางแถวเขานะคะ 50,000
ไม่หางแถวหรอก ก็ขยันขยัน
ขยันทายอยู่
เป็นใดความดอกความดันซุมื้อนี้ยังกินยาซุมื้อบ่
กินที่กินยาคุณหมอประจำล่ะ
อืม
มีแต่ห่อยาเต็มกระเป๋า <laughs> ก็ปวดหัวอยู่เดะบาง
มีอาการหยังบ่ บ่มีอาการหยัง อ๋อ
เราบ่รู้ว่ามันขึ้นบ่ขึ้นแต่เราบ่ได้วัดเบิ่งแต่ว่าเรารู้
อ๋อแต่ว่าเราก็กินยาเอาเป็นหยังดอก
จัก แม่นกินยาระงับ
อืม
กินยาประจำ
อืม ปิดวงสิไปอยู่ไส กลับบ้าน
คือมันก็สิไปอยู่บ้านล่ะเพราะว่า
อ๋อ เฮ็ดสวน
ไปอยู่สวน
ปีหน้าก็มาคือเก่า
มาคือเก่าขอ
อ๋อ
ให้ว่าสุขภาพมาได้แหมก็มา
คิดว่ามาได้อยู่ดอกมันบ่เป็นหยัง
จ้าก็สุขภาพมาได้ก็มาจั่งซี้นะ
เออ ๆ
อยู่กับสุขภาพเรา
อืม
เราก็สู้ใจรักแหมคิดฮอดหมู่ไปอยู่บ้านก็เป็นเงียบๆจั่งซี้นะ
เออจั่งซี้นะ มัน ไปอยู่บ้านหนึ่งบ่มีรายได้
ใช่
สองรายจ่ายมีซุมื้อ
ใช่
อา
บางช่วงนี้เราก็ยังพอเฮ็ดได้อยู่ก็ไปนำหมู่ซะกันเพราะว่าเราตัวคนเดียวลูกหลานก็บ่มีอั่นมีแต่ลูกแต่หลานอิหยังลูกเต้าก็บ่มีจั่งซี้นะ
แม่น แม่น อยู่นี่เราก็บ่ค่อยได้
มาเฮ็ดก่อนจั่งซี้นะ
อยู่นี่ก็บ่ได้ค่อยได้ใช้จ่ายหยังเนาะแม่นบ่ล่ะ
ก็ แม่นได้กินก็บ่อึด
เออก็ใช้ลงแต่แรง
เราก็
แล้วก็รับค่าแรง
แม่น ก็บางเทื่อก็อยากก็ต้มขนมก็ซื้อกินยามมื้อแลง
เงินออกก็ฝาก ฝากอย่างเดียวบ่
ก็ฝาก
ฝากอยู่ไส ฝากเซเว่นหรือฝากไส
บ่แม่นคนอั่นโอนเข้าบัญชีเลยตั่ว
อ๋อ ดี ๆ ๆ
เจ๊กอเลาเป็นคนโอนแหม
อ๋อ
ซ้อก็โอนไปเจ๊กอเจ๊กอก็กระจาย
อ๋อเจ๊กอเจ๊กอ
ไผสิเอาสดไผสิเอาโอนจั่งซี้นะ
อื ม
แม่น
ของเจ้านี่โอนเข้าบัญชีปั๊วะ ๆ เลย
เออเข้าแต่บัญชี
บ่บิลจักบาทเลยแต่ละงวด
<laughs> เพราะว่า
แม่นบ่ บ่บิลจักบาท เอ้า อีหลีบ่บิล บ่ค่อยได้เบิกแม่นบ่
บ่เอาเว้าตามความจริงเด้อเราก็ใช้เงิน
เออ
YouTube จั่งซี้แหม
เออ
เงินนี่เราก็เข้า
เดือนหนึ่งก็สี่ห้าพันเนาะ ก็ได้ใช้เนาะเออ
แม่นเราก็พอได้ใช้
ก็
พอได้
ซื้อยาสระผม ครีมเนาะ
แม่นก็ส่ำนั้นล่ะบ่ยาสระผมก็บ่ได้บ่ค่อยได้ซื้อเดะเพราะว่าถ้าเรามีบัตรคนจน
ขนมข้าวต้ม อ๋อ
ก็กดเอาได้เดือนกาแฟจั่งซี้นะ
เออ อืม
ก็ใช้บัตรคนจนเรากดนำบ้านเราจั่งซี้เดือนหนึ่งมันก็คุ้มอยู่เนาะกาแฟ 300
แต่ว่าสู้สายเปย์เพิ่นบ่ได้เนาะ
อันนั้นมันคนละสาย <laughs>
คนหล่อเด้
คนหล่อผู้สาวหลาย
ทั้งหล่อทั้งเปย์
เพิ่นใช้ชีวิตแบบ
เป็นจั่งใดกับแม่ครัว เป็นจั่งใดกับแม่ครัวนี่
ฮะ
กับแม่ครัวนี่
แม่ครัวใหม่นี่บ่
เออ
อุ้ย จับคู่ให้เพิ่นแหน่
ว่าเพิ่นจิ้นกันอยู่เด้
นี่
เออ
ตาย บ่รู้เด้นี่
เอ้า บ่รู้ติ ป๊าด เจ๊โฮมจะตกข่าวเด้อ
ตกข่าวแล้ว
ข้อยยังฮู้ข่าวเด้อ
โอ้ สปอร์ตเราสูงๆ กับข่อยเลยแม่
เอานะ
แม่ครัวใหม่แหม ถ้าเพิ่นว่าใจโฮมมา
จักหน่อยก็พากันไปกรีดยางเถอะ
ว่า
บ่แม่นเพิ่นตักกับข้าวให้กันซุมื้อบ่เอ้ย
เออ แม่น อะไรดีจะไปกันกิน
เออ พ้นแล้ว พ้นแล้ว
แล้วเสียงสดตัวข่อยเป็น
ไป
แล้วบ่ปาก
เพิ่นน่ะ เพิ่นยิ้มเพิ่นน่ะ
<laughs>
ฮะ
เธอเพิ่นเดินเปล่าอยู่กับเขา
บ่
แม่นนั่นนี่ได้ก่อนแล้ว เพราะว่าทอดเนี่ย
พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ
ได้กินพิเศษอีกแล้ว หมู่เขาได้กินคนแต่เขาได้กินเนี่ย
เดี๋ยว ยามฮ้อนๆ เนี่ยก็ซื้อน้ำซื้อหยังไปให้เขาแหน่ เธอน้ำสุดตัวเนาะ แต่เหมาบัตรฟรี 11 ใบก็ยังเหมา
หมู่ได้กินป่นแต่เขาได้กินเนี่ยทอดแล้ว โอ้ย ว้าว
เอาให้กำลังใจกัน เอากินเจ๊โฮมกิน
ได้ ได้ ขอบคุณหลายๆ หลายๆ ทักทายยามเย็น
อ่ะ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้บ่ไหวแล้ว แดดฮ้อน